เขาเทื่อกะคันแม่ตู่อยู่ดีไม่แห้งแม่ตู่ก็หนึ่งซอย เทื่อคันเจ็บคันไข้แล้วก็แม่นมอบให้เพิ่นเป็นผู้หนึ่ง
โดย
เลย
เพราะว่าน้องสามคนเฮ็ดหยังบ่เป็นนี่มันยังน้อย
อืม
น้องบุญทวีไปหับไปส่งน้องบ่หรือเขาไปเอง
ลางเทื่อก็ให้เขาย่างไปเองบ่มีรถ
ประตูไกลเติบได้เนาะ
เพราะว่า โดยลางเทื่อผู้หนึ่งหันผู้เฮียนห้องปหาเทื่อขี่รถถีบ
อืมช่องกันเนาะ
ก็ บ่ขี่ผู้เดียวเพื่อนสอนบ่ได้
อื ม
ผู้น้องสองคนคันบ่มีรถนำส่งก็แม่นได้ขาด คือบางสองสามมื้อนี่ก็ขาด
เลย
ก็บ่ได้ไปเพราะว่าบ่มีรถส่งแล้ว เพราะว่ารถประตูคันเดียวมันก็เพ่ๆห่างๆคันเดียวก็แป้งวังกี่
อืม โอ
แบ่ง
นี่
้
บริษัทตู้ไปส่งน้อง
แต่ละเช้าแม่นประตูไปส่งแล้วก็ไปหับบัดรถเพ่แล้วก็แม่นบ่ได้ไป
อืม
โดย
อ
เขายังมา
ืม
ย่างมาใกล้แล้วลักแปด
ไกลบ่
หลักแปดหลักแปด
ไปเรียนอยู่โรงเรียนหลักแปด
โอ้ไกลเนาะ
โดย
ไกลเติบ
ใกล้แล้ว
โต
พี่น้องขี่รถถีบไปก็บ่ได้บ่
บ่มีนาที
บ่แล้ว
รถจักรห้าง
รถถีบบัด
รถถีบกับรถถีบคันเดียวก็อาศัยแต่
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อนะพ่อแม่พี่น้อง FC หมู่เพื่อนเบิดทุกคู่ทุกคน ว่าจะเป็นทั้งฝั่งไทยหรือฝั่งลาวเนาะหรือว่าต่างประเทศ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ตู้ครับปันสุขเนาะพี่น้องเนาะ ตู้คำปันสุขก็ได้เดินทางลงมาบ้าน น้อง น้องอย่างเนาะน้องอย่างตู้เด่น
บุญทวี
น้องบุญทวีเนาะพี่น้องเนาะก็อยากลืมเพราะว่าบ่ได้มาหาเพิ่นหลายอาทิตย์เติบเนาะมื้อนี้เฮาก็ได้รับภารกิจจากผู้ใหญ่ทางเอ้ยกึมเนาะเพิ่นก็ให้มาสอบถามเรื่องห้องน้ำและก็เรื่องน้ำเป็นจังไดเจาะได้บ่เนาะเพิ่นสิซอยจังไดก็
โดย
ยังบ่ฮู้พี่น้องเอ้ยก็เพิ่นอยากซอยให้แหละเนาะเพิ่นจึงให้มาถามเพราะว่าแถวนี้มันก็เจาะน้ำบ่ได้และมื้อนี้ก็มากับ ตู้เด่นเนาะแล้วก็ เสากึมตู้ชิดเพิ่นไป หับ ดรแซมเนาะมาหา น้องนุ่นนั่นแหละพี่น้องเอ้ย แต่เฮาก็บ่ได้ไปเฮาก็ทำหน้าที่ ถ่าเนาะ ตอนนี้เราก็มาฮอดแล้วพี่น้องเอ้ยอยู่ป่าเย็นๆเนาะไป น้องสิอยู่บ่อยู่ กะสิเข้าไปพร้อมๆกันทั้ง3คนเนาะพี่น้องเนาะก่อนเข้าไปก็ฝากในเด้อเนาะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ตู้คำเนี่ยพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจให้ตู้คำ เฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะตู้คำก็จะได้มีคลิปใหม่ๆลงช่อง ให้พ่อแม่พี่น้องนะครับชม จะได้บ่เบื่อกันเนาะจะได้บ่ซ้ำจะได้มีคลิปใหม่ๆและพี่น้องเอ้ยไป กะคือสิประมาณนี้เนาะเข้าไปหาน้องบุญทวีกันเลยพี่น้องเอ้ย ไปเลยเอา
แม่นเขากลุ่มกับฝาก
สบายดีเนาะชะกึม
น้องๆเรียนต่อ
สบายดีคือกัน
สบายดีสบายดีฝากให้น้องๆเพิ่นเป็นผู้ดำเนินการต่อเนาะว่า
แม่นเพิ่นว่าอยากให้น้องไปเข้าโรงเรียนบ่ไอ้กึมหรือว่าใด
แม่นมาถามว่าเป็นจังได
เรื่องของน้ำเรื่องเจาะน้ำเนาะ
เจ้าน้ำก็บ่ได้มาเลยเนาะบ่คำเนาะ
โดยเพราะว่ามันแถวนี้มันเจาะบ่ได้แม่นบ่
ถามแล้วบ่
ถ้าเจาะบ่ได้กะ เพิ่นสิส่งเรียนบ่หรือว่าใด
เออแม่นๆจะถามความรู้สึกน้องก่อนว่าจังได
แม่นแม่นเนาะ
ไปได้เจาะแล้วบ่น้ำนะ
ຍັງເນາະ ຕ້ອງເຂົ້າໄປ.
ເຈົ້າຖາມແຕ່ກີ້ນະ ມັນບໍ່ໄດ້ຊະບໍ່?
ແມ່ນ ເພິ່ນວ່າເຈາະບໍ່ໄດ້ເນາະ ຕູ້ເນາະ.
ສູງເພິ່ນວ່າເນາະ.
ມັນຫີນເດ້ ມັນເປັນກ້ອນຫີນຫຼາຍ.
ແຄ່ນີ້
ເນາະ.
ໄປລົດຕາກແດດ.
ອ້າຍ ຮ້ອນ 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 ຮ້ອນ.
ເຮັດຖ່ານ.
ແດດແບບນີ້ກໍບໍ່ໄດ້ຢູ່ເນາະ ນ້ອງບຸນທະວີ.
ເອົ້າ ສະບາຍດີເດີເນາະ ນ້ອງບຸນທະວີ.
ນ້ອງບຸນທະວີ.
ສະບາຍດີນ້ອງບຸນທະວີ.
ມາພີ້ກ່ອນໄໝ? ມັນຮ້ອນ.
ມາຊົນຢູ່ຮົ່ມກ່ອນ.
<laughs> ພີ້ ມາຮົ່ມພີ້ ມາ ມັນຮ້ອນນີ້. ສະບາຍດີເດີແມ່ຕູ້.
ໂອ້ຍ ສະບາຍດີ.
ຫຼືວ່າເຈົ້າຍັງບໍ່ແລ້ວບໍ່?
ພີ້ມານັ່ງພີ້ກໍໄດ້ ມັນຈັ່ງຮົ່ມເນາະ.
ຮົ່ມກ່ອນ.
ມາ
ນ້ອງບຸນທະວີເນາະ.
ໝາບໍ່ກັດບໍ່? ໝາບໍ່ຄົບບໍ່ນີ້?
ສະບາຍດີເດີແມ່ຕູ້ເດີ.
ສະບາຍດີ.
ໂອ້ຍ ສະບາຍດີ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ແຕ່ເຂົ້າມາຫາມື້ນີ້ກໍບໍ່ໄດ້ມາເລີຍເນາະ.
ໂດຍ.
ບໍ່ໄດ້ມາດົນເຕີບເນາະ ຢາກວຽກຢາກງານ. ສະບາຍດີຢູ່ເນາະ.
ໂດຍ ສະບາຍດີຢູ່.
ໄປໄດ້ນ້ອງບຸນທະວີ ອັນເຂົາເຫັນອັນໃນຄລິບ ອັນເພິ່ນວ່າເຫັນຂຸດຫ້ອງນ້ຳ ເຮັດຫ້ອງນ້ຳເອງເລີຍບໍ່ນີ້? ເກັ່ງເນາະ.
ແມ່ນບໍ່?
ໄປໄດ້ຕຸ່ມເພິ່ນໄປຫາໝໍເຊົາແລ້ວບໍ່ລູກດູຫາ.
ເຊົາແລ້ວເນາະ. ເອີ ເຊົາແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເຊົາແລ້ວເນາະ.
ໃຊ້ເຈົ້າຂຸດຢູ່ໃສນະ ຫ້ອງນ້ຳນະ?
ຂຸດຢູ່ຫຼັງເຮືອນ.
ໂອ້
ຂຸດເອງເລີຍບໍ່ນະ?
ເພິ່ນຂຸດເອງ.
ຂຸດກັບພໍ່ຕູ້.
ເກັ່ງເນາະ ຈົບເນາະ.
ດີໆໆເນາະ ຂຸດເອງຜູ້ດຽວເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ດິນກໍບໍ່ໄດ້ແມ່ນອ່ອນໃດສະກຸນໃນແຖວນີ້ນະ.
ດິນພະລານຫີນເນາະ.
ນ້ຳໄດ້ໃຊ້ໄດ້ແລ້ວບໍ່?
ຍັງບໍ່ທັນໄດ້.
ເຈາະບໍ່ໄດ້ບໍ່ ຫຼືວ່າແນວໃດ?
ກໍຊິໄລ່ຢູ່ ເຫັນທາງເທິງເຂົາເຈາະ ເຂົາໄລ່ຢູ່.
ເອີ ຕ້ອງເຈາະທາງເທິງ ສະເກິມ.
ເຈາະທາງເທິງທາງໃດ?
ນີ້ແຫຼະ ເທິງໆ ອັນບ່ອນເຮົາໄປນີ້.
ຖັດໄປໜ້ອຍໜຶ່ງມີເຂົາເຈົ້າເຈາະໃນເຮືອນເຂົາ.
ແມ່ນ.
ປິດເພງກ່ອນເນາະ.
ອີຫຼ້າ ຄຳແພງລູກ ປິດໃຫ້ແດ່ລູກ. ນີ້ເທິງໆ ເຮົາໄປນີ້ ເຂົາວ່າເຂົາເຈາະໄດ້ ເຂົາວ່າມັນອອກ.
ໂດຍ.
ເອີ ແຕ່ວ່າເພິ່ນຜູ້ເຈາະເພິ່ນກໍຢູ່ໃນເທິງໆຫັ້ນແຫຼະ ເພິ່ນເຈາະໃສ່ເອງເພິ່ນ.
ລາຍລະອຽດນີ້ເຮົາຕ້ອງຖາມເພິ່ນເນາະວ່າເລິກສ່ຳໃດເນາະ.
ໂດຍ ຄືວ່າຈັກແມັດ ຄືວ່າເພິ່ນເຈາະຢູ່ເທິງໆ ຄືວ່າ 12 ແມັດ. ເອີ ເຮົາຂຶ້ນໄປເບິ່ງ
12 ແມັດມັນກໍບໍ່ເລິກເນາະ.
ເອີ ຄືວ່າ 12 ແມັດ 12 ແມັດ ເພິ່ນໄດ້ນ້ຳ.
ໂອ້ ສະແດງວ່ານ້ຳດີທີ່ແທ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ແຕ່ບ້ານເຮົາ 33 30 ປາຍຂຶ້ນໄປ.
ໂດຍ.
ແມ່ນ 30 ປາຍ.
25 30 ໄດ້ 30 ປາຍ.
ອັນນີ້ 12 ນີ້ ໂອ້ ຖືວ່ານ້ຳດີເນາະ ພໍ່ຕູ້ເນາະ.
ຄັນມັນໄດ້ກະເພິ່ນຊິເຈາະໃຫ້ ມັນໄດ້ບໍ່ລະ?
ຫາກເພິ່ນວ່າຈັ່ງຊັ້ນນະ ຫາກແຕ່ວ່າເພິ່ນກໍວ່າເວົ້າຢູ່ ເພິ່ນວ່າ ຄັນວ່າ ເອີ ຊິເຈາະອີ່ຫຼີແລ້ວ ເພິ່ນຊິມາເບິ່ງໃຫ້.
ໂດຍ.
ໂດຍ.
ແມ່ນໆ ຜູ້ນັ້ນກໍເຈາະ.
ໂດຍ ເພິ່ນວ່າເພິ່ນຊິມາເບິ່ງ ຄັນວ່າທາງນ້ອງບຸນທະວີຢາກໄດ້ນ້ຳອີ່ຫຼີແລ້ວກໍ ຄັນມີຜູ້ໃຫຍ່ຊ່ອຍເພິ່ນແລ້ວ ເພິ່ນຊິມາເບິ່ງໃຫ້.
ໂດຍ ໂດຍ ແຕ່ຫ້ອງນ້ຳນີ້ໃຜເຮັດຊະ? ໃຜເຮັດໃຫ້?
ຂຸດເອງ.
ໂອ້ ເຮັດເອງ.
ໂດຍ ຄິດວ່າອັນເພິ່ນເບິດແລ້ວຫັ້ນນະ ຢ້ານວ່າເພິ່ນເບິດແລ້ວ ແລ້ວກໍເລີຍວ່າ ຄັນເພິ່ນເບິດແລ້ວ ແລ້ວກໍເລີຍວ່າ ອັນພາກັນຂຸດຫ້ອງນ້ຳຈັ່ງຊີ້ນະ ວ່າຂຸດເອົາເອງ ຂຸດເຮັດເອງ.
ເອົາເອງເຮັດເອງ ບໍ່ມີໃຜຊ່ອຍເນາະ.
ໂດຍ ບັດນີ້ຜູ້ດີຈັ່ງວ່າຂຸດແລ້ວ ແລ້ວ ພໍດີຈະວ່າເຫັນຜູ້ເພິ່ນມາອັນຊອຍຫັ້ນແລ້ວ ແມ່ຜູ້ເພິ່ນເຮັດເຮືອນໃຫ້ຫັ້ນແລ້ວ ເພິ່ນມາເວົ້າຄືນບັດນີ້ ຈັ່ງວ່າຈະໄດ້ໂຈະຄືນ ບໍ່ໄດ້ເຮັດ. ເພິ່ນໄດ້ເວົ້າວ່າເພິ່ນຊິເຮັດອັນໂຕເຮືອນຄົວ ແລ້ວເອົາຫ້ອງນ້ຳກັບຫັ້ນເລີຍ ເພິ່ນເວົ້າແນວນີ້ ກໍເລີຍໄດ້ຢຸດພຽງຫັ້ນ.
ກໍເລີຍບໍ່ໄດ້ຂຸດເນາະ.
ໂດຍ.
ໂອ້ ເພິ່ນຊິຕໍ່ເຮືອນຄົວໃຫ້ ແລ້ວກໍເອົາຫ້ອງນ້ຳຕິດໂຕ.
ນ້ອງບຸນທະວີອອກໂຮງຮຽນດົນແລ້ວບໍ່ນີ້?
ອອກໄດ້ 2 ປີແລ້ວເດ້.
ປ້າ 2 ປີແລ້ວອີກ.
ໂດຍ.
ດົນເນາະ.
ແມ່ນ.
ໂດຍ. ກໍຊິອອກຫັ້ນມັນກະຫຼາຍແນວຢູ່ ເພາະວ່າແມ່ເຖົ້າແມ່ຍ່ານີ້ມັນກະບໍ່ມີໃຜຊິຊ່ອຍວຽກຫັ້ນນະ. ແລ້ວກະມັນກະມີຕັ້ງແຕ່ນ້ອຍໆ ນ້ອຍໆ ຜູ້ໄປຮຽນນັ້ນ ນ້ອງຂອງລາວນີ້. ມັນມີແຕ່ນ້ອຍໆ ຜູ້ໃຫຍ່ອີ່ຫຼີລະແມ່ນລາວນີ້.
ໂອ້
ກາຍນັ້ນຍັງນ້ອຍເບິດຈັ່ງຊີ້ນະ.
ຖືວ່າຜູ້ນີ້ນີ້ເປັນເສົາຫຼັກເລີຍ.
ໂດຍ. ກໍເລີຍວ່າ ລາວກໍໄປຮອດຫ້ອງ ລາວກໍໄປໄດ້ ມ.1.
ໂດຍ.
ມ.1 ເນາະ.
ມ.1 ແຕ່ວ່າລາວກໍຮຽນອັນ ກໍຈົນຮອດປີຫັ້ນແຫຼະ ບັດນີ້ລາວອອກແລ້ວ ເພາະບໍ່ມີອັນໃບອອກໂຮງຮຽນຈັ່ງຊີ້ນະ.
ບໍ່ໄດ້ໃບອັນນັ້ນເນາະ.
ໂດຍ ບໍ່ໄດ້ໃບອອກໂຮງຮຽນ. ແລ້ວກໍເລີຍ ອັນແມ່ຍ່ານີ້ກໍເລີຍບອກວ່າ ຄັນວ່າແນວນັ້ນແລ້ວກໍມີແຕ່ວ່າຊ່ອຍວຽກຊ່ອຍງານອັນແມ່ຍ່ານີ້ຊະ ວ່າທັງແມ່ນີ້ພໍໄດ້ຂົນດົວຂົນຟືນຊ່ອຍ ແລ້ວອາໄສວ່າໃຫ້ນ້ອງສອງຄົນສາມຄົນນັ້ນຮຽນຊະດີກວ່າ.
ໂດຍ.
ເພາະວ່ານ້ອງລາວສາມຄົນມັນຍັງນ້ອຍໆ ນ້ອຍໆເດ້. ແຕ່ກີ້ລະວ່າມີສາມເນາະ ບັດນີ້ ພໍດີ ໂດຍ ຈັ່ງວ່າພໍ່ກັບແມ່ກໍຮູ້ວ່າແມ່ຫັ້ນເມືອເມືອງຖອກເມືອງໄທແລ້ວ ຈັ່ງວ່າຜົວຫັ້ນກໍເລີຍໄປເອົາມາໃຫ້ອີກຜູ້ໜຶ່ງ ລູກຫັ້ນ ເອົາເປັນຜູ້ຍິງບາດນີ້.
ໂດຍ.
ເພາະວ່າລູກລາວມີສີ່ຄົນເດ້. ກໍເລີຍເປັນຜູ້ຍິງຜູ້ຫຼ້າຜູ້ສຸດທ້າຍ ກໍເລີຍໄດ້ເອົາມາໃຫ້ອີກ ເອົາມາແລ້ວກໍເອົາມາໃຫ້ແມ່ນີ້ລ້ຽງຄືເກົ່າ. ແລ້ວກໍເລີຍຂໍໃຫ້ຜູ້ນີ້ອອກໂຮງຮຽນ.
ເນາະ.
ແລ້ວກໍພໍໄດ້ຊ່ອຍແມ່ນີ້ຈັ່ງຊີ້ນະ.
ຕ້ອງມາຮັບແບ່ງເບົາພາລະຊ່ອຍເຈົ້າ.
ໂດຍ.
ສົ່ງນ້ອງຮຽນບັດນີ້.
ສົ່ງນ້ອງຮຽນ ໃຫ້ນ້ອງຮຽນຊະວ່າ ເພິ່ນກໍໄປຮອດ ມ.1 ແລ້ວ.
ອ່ານໄດ້ຂຽນອອກຢູ່ບໍ່?
ໂອ້ ມ.1 ແລ້ວກໍຖືວ່າໂອເຄ ຖືວ່າເຕີບໜຶ່ງແລ້ວເນາະ.
ເພາະເອື້ອຍຮັກເພິ່ນກໍເປັນຫ່ວງຢ່າຮຽນຮອດ ມ.7 ເພາະວ່າ
ແມ່ນ.
ຄັນຫ່ວງອະນາຄົດລາວພັດໄປຮຽນ ໄປເຮັດງານເຮັດວຽກຫຍັງກໍຊ່າງເນາະພີ່ນ້ອງ ຄືເຂົາຕ້ອງມີໃບປະກາດ ມ.7 ມັນຈັ່ງ
ໂດຍ.
ເຂົາຈັ່ງຊິຮັບ ແລ້ວມັນກໍເປັນອັນອະນາຄົດຂອງລາວເນາະ.
ແມ່ນ.
ໂດຍ.
ແລ້ວກໍວ່າຊິມາເຜົາຖ່ານຕະຫຼອດຊີວິດບໍ່ ຫຼືຈັ່ງໃດ ເພິ່ນກໍຖາມເນາະ ແບບມັນກໍເປັນໄປບໍ່ໄດ້ ຄືຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນເຫັນຄລິບນະ.
ເພິ່ນຢາກຊ່ອຍເນາະ.
ໂດຍ. ກໍຖາມເພິ່ນ ຜູ້ເພິ່ນຊິຮຽນຕໍ່ນີ້ແຫຼະ ຄັນວ່າເພິ່ນຢາກຮຽນກໍແລ້ວແຕ່ເພິ່ນຈັ່ງຊີ້ນະ. ຄັນເພິ່ນວ່າບໍ່ຢາກຮຽນແຫຼະ ຢາກຊ່ອຍວຽກຊ່ອຍງານກໍແລ້ວແຕ່ເພິ່ນ.
ແຕ່ກີ້ວ່າຊິເຈາະນ້ຳ ມັນເຈາະບໍ່ໄດ້ເນາະ.
ແມ່ນ.
ໂດຍ.
ແລ້ວບັດນີ້ເພິ່ນວ່າໃຫ້ມາຖາມເລື່ອງຊິຮຽນຕໍ່ບໍ່ ກໍບັດນີ້ມາຟັງວ່າຊິວ່າເຈາະນ້ຳໄດ້ຢູ່ປານນີ້ ກໍຊິວ່າ ກໍຊິໄດ້ບອກເພິ່ນໃໝ່ຄັນວ່ານີ້ນະ.
ແມ່ນ.
ໄດ້ຢູ່ບໍ່ເຈາະນ້ຳນະ?
ຫາກຖາມເພິ່ນຫັ້ນ ເພິ່ນວ່າໄດ້ ເພິ່ນວ່າແນວນີ້.
ໜ້າຊິໄດ້ຢູ່ ເພາະວ່າ
ແຕ່ວ່າເພິ່ນເວົ້າແນວນີ້ ແຕ່ວ່າເພິ່ນມາເບິ່ງແລ້ວ ຄັນວ່າເພິ່ນມາເບິ່ງແລ້ວ ແລ້ວວ່າ ເພິ່ນຊິເຈາະເນາະ ແລ້ວວ່າຄັນເຈາະລົງໄປແລ້ວ ຄັນຮອດອັນເຂດແດນວ່າມັນບໍ່ມີນ້ຳແລ້ວ ແຕ່ເພິ່ນກໍຂໍແຕ່ຄ່ານ້ຳມັນລົດ
ແຄ່ນັ້ນ.
ໂດຍ ຫາກຄັນວ່າມັນມີແລ້ວກໍ ກໍເສຍເຕັມ ເພິ່ນກໍເວົ້າແນວນີ້.
ຄ່ານ້ຳມັນລົດເຮົາເສຍບໍ່?
ບໍ່ ເພິ່ນວ່າຖ້າເຈາະລົງໄປບໍ່ມີນ້ຳຫັ້ນນະ.
ຖ້າເຈາະມັນບໍ່ມີນ້ຳແລ້ວຫັ້ນນະ ເພິ່ນເຈາະບໍ່ໄດ້ແລ້ວຫັ້ນນະ.
ເຮົາຈະມີນ້ຳ ຊິບໍ່ເສຍຄ່ານ້ຳມັນບໍ່?
ໃນກໍລະນີອັນເຈາະນ້ຳນີ້ ເຮົາເຄີຍເຫັນນະ ເຂົາເຈົ້າເຈາະນີ້ ເຂົາບໍ່ໄດ້ເຈາະແຕ່ຮູດຽວເດ້ ເຂົາຊິເຈາະເບິ່ງຫຼາຍໆບ່ອນ ຄັນຍັງບໍ່ມີຢູ່ກໍຄືເສຍຄ່ານ້ຳມົກນ້ຳມັນໃຫ້ເພິ່ນສ່ຳນັ້ນນະ.
ມັນກໍຊິເສຍຫຼາຍຫັ້ນແຫຼະ ຄ່ານ້ຳມັນເທົ່າໃດຊະ?
ກໍບໍ່ຫຼາຍ ເພິ່ນກໍບອກວ່າ ເອົາ ຄັນເວົ້າເປັນເງິນບາດເງິນຫຍັງກະໃນລາວ 1,000 ເພິ່ນກໍເວົ້າແນວນີ້.
ປະມານນັ້ນ.
ຫາຮູນ້ຳເນາະ 1,000.
ແມ່ນ.
ໂດຍ.
ແຕ່ວ່າມີຄົນເຈາະຢູ່ແມ່ນບໍ່?
ມີຢູ່ຫຼັກ 11.
ໂອ້
ມີຄົນເຈາະ.
ແຕ່ກໍຢູ່ສູງແບບນີ້ບໍ່ແມ່ຕູ້?
ໂດຍ ສູງແບບນີ້.
ຢູ່ເທິງໜ້າຊິໄດ້ຢູ່ດອກ ເພາະວ່າເຮືອນແມ່ຕູ້ຢູ່ພຸ້ນດອກ.
ໂດຍ.
ແມ່ນຢູ່ພຸ້ນເນາະ.
ແມ່ນ.
ລອງເບິ່ງ.
ເຂດແຖວນີ້ບັດມີແຕ່ໄປຖາມເບິ່ງເຂົາ ເຂົາເຈາະຈັກແມັດ.
ໂດຍ ຫາກແຕ່ວ່າຜູ້ຂ້າຂຶ້ນໄປບາງກີ້ຫັ້ນ ອັນໄປ ອັນບ່ອນເພິ່ນຂຶ້ນເຮືອນຫັ້ນ ກໍໄດ້ເວົ້າໄດ້ລົມກັນເນາະ ເພິ່ນວ່າ ເອົາ ເພິ່ນວ່າເຈົ້າຄືບໍ່ເຈາະນ້ຳ ໂອ້ຍ ມັນຢ້ານເຈາະບໍ່ໄດ້ ສັງຊິບໍ່ໄດ້ວ່າຊັ້ນ ນີ້ເດ້ລາວເຈາະກໍຍັງໄດ້ວ່າຊັ້ນ 12 ແມັດວ່າຊັ້ນ.
ໃກ້ກັນບໍ່ແຫຼະ?
ກໍໃກ້ ຄືບໍ່ໃກ້ຫັ້ນແຫຼະ.
ມັນຢູ່ແຖວດຽວກັນເນາະ ມັນຢູ່
ໂດຍ
ສຸດໂຄ້ງຫາກັນຫັ້ນນະ.
ໂດຍ.
ຢູ່ແຖວນີ້ໄດ້ສົ່ງຫາກັນ.
ແຕ່ວ່າມັນຂວາມປ່າໄປອີກຫັ້ນນະ.
ປ່າຕິດປ່າກັ້ນໄວ້ຢູ່ເດ້.
ໂດຍ.
ດຽວນີ້ກໍຍັງໃຊ້ນ້ຳໜອງຢູ່.
ໂດຍ ໃຊ້ນ້ຳໜອງເລີຍ.
ນ້ຳໜອງນີ້ເດ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ນ້ຳໜອງກິນອາບບໍ່ ຫຼືຈັ່ງໃດ?
ອາບຢ່າງດຽວ ອາບໃຊ້
ອາບ
ອາບໃຊ້ ລ້າງຖ້ວຍລ້າງບ່ວງ ກິນເຮົາກໍຊື້ນ້ຳອະນາໄມເອົາເນາະ.
ໃຊ້ນ້ຳອັນນີ້ຄູ່ມື້ນີ້ນະ.
ໂດຍ.
ຜູ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ
ປະຕູມັນກໍອາບນ້ຳ ຜູ້ຕາກແດດຢູ່ພຸ້ນ.
<laughs> ຄືນ້ຳໜອງທີ່ນ້ອງບຸນທະວີໃຊ້ເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ ຜູ້ ເນາະ ຜູ້ ໄດ້ນ້ຳຂຸ້ນແຮງ
ເນາະ.
ເຂົາເຈົ້າຈົກຢູ່ເນາະ.
ແດງແມ່ນ ມັນກໍກຸ້ມຢູ່ບໍ່ນ້ອງບຸນທະວີ ກຸ້ມປີບໍ່ນີ້? ກຸ້ມຮອດເດືອນ 5 ເດືອນ 6 ຮອດຍາມຝົນເນາະ. ໂອ້
ເລິກເຕີບເດ້
ຍາມຝົນຍັງຊິເຕັມໃນນ້ຳຕູ້ຄຳ.
ແມ່ນ ເຕັມ.
ເຕັມໝົດ ໂດຍ.
ແຕ່ວ່າຍາມຝົນກະເຮົາໄດ້ເຮືອນໃໝ່ແລ້ວເນາະ
ເກັບຂີ້ເຫຍື້ອຂາຍເນາະພີ່ນ້ອງ.
ເຮົາກະໃສ່ຫຼັງຄາ ສາຍຄາເນາະແມ່ເນາະ.
ໂດຍ.
ຍັງບໍ່ໄດ້ຍ້າຍຂຶ້ນໄປບໍ່ ຫຼືວ່າໃດໆນີ້ນະ?
ແຕ່ວ່າກະຍ້າຍຢູ່ ຫາກແຕ່ວ່າກະຍັງໄດ້ມານອນເຜົາຖ່ານຢູ່ພີ້ຄືເກົ່າ.
ເພາະວ່າເຮົາໝ່ອງເຜົາຖ່ານຢູ່ນີ້ເນາະ.
ໂດຍ ໝ່ອງທຳມາຫາກິນຢູ່ນີ້. ແຕ່ວ່າກໍມີແຕ່
ເນາະ ນ້ອງບຸນທະວີຂຶ້ນໄປນອນ
ກັບນ້ອງນ້ອຍ.
ໂອ້ ດີໆໆເນາະ. ໂດຍ ໂດຍ.
ນ້ອງບຸນທະວີກໍຈະຮຽນໜັງສືຕໍ່ຢູ່ບໍ່ລູກ?
ຫຶ?
ດຽວວ່າແນວໃດ ຄວາມເອົາຮູ້ສຶກເລີຍ ຈາກໃຈເລີຍ.
ຮູ້ສຶກເຮົາ
ຢາກຮຽນຕໍ່ຫຼືວ່າຢາກ ເອົາຕາມຄວາມຮູ້ສຶກໂລດ.
ກໍບອກເພິ່ນວ່າບໍ່ຮຽນ. ກໍແລ້ວແຕ່.
ບໍ່ຢາກຮຽນແລ້ວ.
ໂດຍ.
ເນາະ.
ເປັນຫຍັງຄືບໍ່ຢາກຮຽນ?
ເຂົ້າໄປກໍບໍ່ມີໃຜຊ່ອຍຄືເກົ່າ.
ຮະ?
ເຂົ້າໄປກໍບໍ່ມີໃຜຊ່ອຍແມ່ຕູ້ຄືເກົ່າ.
ເຂົ້າໄປກໍມີໃຜຊ່ອຍແມ່ຕູ້.
ແມ່ນ ເພິ່ນກໍຢູ່
ເຈົ້າເຖົ້າ ຕ້ອງຄິດໄປ
ສອງເຖົ້າເນາະ.
ອະນາຄົດເດ້ນ້ອງເອີຍ. ເນາະ.
ສົມມຸດວ່າຊ່ອຍແມ່ເຖົ້າກໍບັດເລີກໂຮງຮຽນກໍຊ່ອຍບໍ່ໄດ້ບໍ່ ເສົາອາທິດ ຫຼືວ່າເລີກໂຮງຮຽນ 4 ໂມງ 5 ໂມງ ຈັ່ງຊ່ອຍເພິ່ນກໍບໍ່ໄດ້ບໍ່?
ເພິ່ນເຮັດວຽກບໍ່ແມ່ນ 4 ໂມງ 5 ໂມງ.
ມັນກະບໍ່ເຕັມທີ່ຄືວ່າແຫຼະເນາະ.
ໂດຍ.
ເຂົ້າໃຈ ເຂົ້າໃຈ.
ເພິ່ນເຮັດວຽກຈັກໂມງຫາຈັກໂມງ? ເອົ້າ ວ່າມາເບິ່ງ.
ຊຸມເຮົາກໍຍາມທ່ຽງ.
ຍາມທ່ຽງ.
ໂດຍ ເພິ່ນໄປເອົາຟືນ.
ໄປເອົາຟືນຢູ່ໃສ?
ຢູ່ໃນປ່າພຸ້ນແຫຼະ.
ເອົາຟືນຢູ່ປ່າ.
ໂດຍ.
ແລ້ວກໍມາເຮັດຫຍັງຕໍ່ລູກ ເວົ້າມາເບິ່ງ.
ເຜົາຖ່ານ.
ເຜົາຖ່ານ.
ໂດຍ.
ທຳການເຜົາ ເອົາດິນຖົມເນາະ ນີ້ພີ່ນ້ອງ ເອົາດິນຖົມ.
ແມ່ນ ຕັດແລ້ວເນາະ ໃສ່ຫຍັງຕັດ?
ເອົາດິນຖົມບ່ອນ
ເລື່ອຍ ເອົາ
ຖົມແລ້ວກໍກຸບ
ເລື່ອຍເງາະເງາະ ຈັ່ງຊີ້ບໍ່?
ຈັກມື້ຈັ່ງໄດ້ຂວັດນີ້ນ້ອງ? 4-5 ມື້.
ໂດຍ.
4-5 ມື້ຂວັດເທື່ອໜຶ່ງ.
ໃຊ້ເວລາ ໃຊ້ຈັກລົດ ຈຳນວນລົດ ໄລ່ເປັນລົດ
ໄລ່ເປັນລໍ້ນີ້ ນີ້ລໍ້ໄປແກ່
ໄລ່ເປັນລໍ້
ຫ້າລໍ້
ຫ້າລໍ້ ຫົກລໍ້
ລໍ້ ໃສ່ລໍ້ໄດ້ຄືໄມ້ແກງນີ້.
ໂອ້ ໃສ່ລໍ້ນີ້.
ແມ່ນ.
ໂດຍ ໃສ່ລໍ້ແລ້ວແກ່.
ໂອ້
ແລ້ວນ້ຳກິນນ້ຳອາບ ນ້ຳອາບຢູ່ໜອງນີ້.
ໂດຍ.
ອາບນ້ຳຢູ່ໜອງ ນ້ຳກິນແລ້ວໄປຊື້ເອົາ.
ນ້ຳກິນໄປຊື້ເອົາເນາະ.
ໂດຍ.
ນ້ຳກິນເອົາກະຕຸກນີ້ໄປຊື້ເອົານ້ຳກິນເນາະ.
ແມ່ນ ລໍ້ສຸກເອົາເນາະ.
ບໍ່ໄດ້ຊື້ ໄປເອົາຢູ່ອັນຕະຫຼາດໂລກເດ້ ເພິ່ນປ່ອຍລົງ.
ນ້ຳນະ.
ໂດຍ.
ເອົ້າ ມັນກິນໄດ້ບໍ່ຊະ?
ປະປາ.
ນ້ຳຫຍັງ?
ນ້ຳປະປາ.
ນ້ຳປະປາ.
ກິນບໍ່ໄດ້ນ້ຳປະປາ.
ໂອ້ ນ້ຳປະປາເນາະ ຄືນ້ຳອະນາໄມ.
ລົງໃສ່ອ່າງໃຫຍ່ຫັ້ນ.
ໂອ້ ອ່າງຢູ່ຂ້າງທາງຫັ້ນບໍ່?
ໂດຍ.
ໂອ້
ນ້ຳປະປາ.
ໂດຍ.
ເອົາມາຫຍັງ ເອົາມາໃຊ້ໜຶ້ງເຂົ້າໜຶ້ງນ້ຳບໍ່ ຫຼືວ່າ
ມາໃຊ້ໜຶ້ງເຂົ້າກິນນ້ຳ.
ກິນພ້ອມ.
ກິນນ້ຳປະປາບໍ່?
ໂດຍ.
ນ້ຳປະປາ.
ບໍ່ແມ່ນຊື້ເອົາບໍ່ນີ້ຮະ?
ບໍ່.
ຕຸກ
ນ້ຳປະປາ.
ນ້ຳປະປາ.
ໂອ້ ຕາຍເລີຍເນາະ.
ຕຸກຊື່ເນາະ ຕຸກນ້ຳເອົາໄວ້.
ເຮົາຊື້
ຊື້ຈັ່ງໃດແຫຼະ ຊື້ເພິ່ນກະຕຸກໜຶ່ງ 9000.
9000.
ບໍ່ ຄັນສົມມຸດວ່າເຈົ້າເອົານ້ຳປະປາມາກະ ເຮົາກໍບໍ່ຢາກໃຫ້ກິນແຕ່ນ້ຳປະປາ ມັນກະ ມັນບໍ່ໄດ້ສະອາດເນາະ.
ແມ່ນ ມັນເຂົ້າກອງບໍ່ສະອາດປານໃດ.
ແລ້ວບັດນີ້ຄັນວ່ານັ້ນກໍດຽວຊິຖາມເອື້ອຍເຊລາກ່ອນວ່າເພິ່ນພໍຊິຊື້ນ້ຳ ອັນນະ ອັນເຄື່ອງກອງນ້ຳໃຫ້ໄດ້ບໍ່ ເພາະວ່າຊອກກຶມກະຂາຍຢູ່ ມັນກໍລາຄາບໍ່ແພງນະພີ່ນ້ອງ 6500 ມັນກອງໄດ້ກິນເບິດຄອບຄົວຫັ້ນນະ.
ມັນມີຕົວກອງ ຄັນຊິດີກວ່າເນາະ.
ເອີ ເຮົາກິນນ້ຳປະປານີ້ມັນບໍ່ໄດ້ສະອາດເດ້ ນ້ຳປະປານີ້.
ແມ່ນ.
ບໍ່ແມ່ນແທ້.
ມີຄໍລີນມີຫຍັງອີກ.
ຄໍລີນເຂົາໃສ່.
ເຮັດຈັ່ງໃດບັດມັນບໍ່ທຸກບໍ່ທັນກໍກິນອັນນີ້ແຫຼະ.
ເຮັດຈັ່ງໃດເນາະ ມັນບໍ່ມີເນາະ.
ມັນບໍ່ມີ. ເວົ້າຄວາມຊື່ມັນບໍ່ມີ.
ຊິຊື້ເພິ່ນກະ
ຕຸກໜຶ່ງ 9000 ຕຸກໜຶ່ງ 9000 ບັດນີ້ກະ
ມັນບໍ່ທັນເນາະ.
ບໍ່ທັນແລ້ວ ການກິນການຢາກໃນຄອບຄົວເຮືອນຊານ.
ແມ່ນ ລູກເຕົ້າ ເຂົ້າໃຈຢູ່.
ຕຸກໜຶ່ງ 9000 ສົມມຸດຊື້ມາກະເອົາມາກິນເນາະ.
ໂດຍ.
ເອົາມາກິນຢ່າງດຽວ ຕຸກໜຶ່ງ 9000 ກີບ ແບບຕຸກ 20 ລິດນີ້ກິນໄດ້ຈັກມື້ແມ່ເຖົ້າ?
ມື້ຢ່າງກະສອງມື້.
ສອງມື້.
ໂອ້ ຕຸກ 20 ລິດນີ້ກິນສອງມື້.
ໂດຍ.
20 ລິດກິນສອງມື້.
ບັດນີ້ດຽວຊິປຶກສານຳເພິ່ນໃຫ້ ເພາະວ່າເຄື່ອງກອງນ້ຳລາຄາຖືກນະ ບໍ່ອັນຄຳ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ຂອງສະກຶມຂາມັນກະໄດ້ໃຊ້ໄດ້ເປັນ 2-3 ປີ. ຄັນເບິດກໍມີແຕ່ຊື້ອັນຫົວກອງມັນ 400-500 ບາດມາປ່ຽນເອົາ.
ມາປ່ຽນເອົາ. ມັນຊິດີກວ່າເນາະ.
ແມ່ນ ເຮົາກໍບໍ່ຢາກໃຫ້ກິນນ້ຳປະປາເນາະ ມັນເຈັບທ້ອງ ມັນມີສານຄໍລີນ ມີຫຍັງ.
ແມ່ນໆ ມັນຊິສະສົມໄປເລື້ອຍ มันสะสมไปเรื่อยๆเฮากิน
โอ้เจ้าบ่อยากเฮียน
โดย
อ่ะกะ
อย่าบ่มีผู้เรียกซอยแม่เฒ่า บ่
โดย
เพิ่นก็ออกมาได้ 2 ปีแล้วเนาะ
หนึ่งเข่าย่ามเช้าหนึ่งเข่าย่ามแดง
อืม
เพื่อเมตู้ข้าไปหันไปนี่แล้วก็ให้เพิ่นหนึ่งเขาลูกหนึ่งเขา
อืม
ย่ามเช้าให้น้องไปโรงเรียน
อืมแต่
แต่ละมื้อ
งอยู่แต่งกินเตรียมให้น้องไปโรงเรียนเนาะ
โดย
แม่เฒ่านี่
อ้าวเข้าใจ
ได้บอกบ่หรือเพิ่นเฮ็ดเองแต่ละเทื่อนี่
เพิ่นเฮ็ดเองเพิ่นออกโรงเรียนมาแล้วเพิ่นก็หับเฮ็ดเองเพื่อน
อืม
ฮู้หน้าที่เจ้าของเนาะ
โดย
หับภาระตรงนี้ไว้
ก็มีแต่ว่าแม่ตู้หันบอกว่า เจ้าใหญ่แล้วแล้วบัดนี้น้องหันมันยังน้อยแล้วแม่ตู้นี่ก็ลางเทื่อของแม่ตู้ก็ คนพยาธิพะเยาลางเทื่อก็เจ็บลางเทื่อก็ไข้นั่นนั่นนี่นี่ ส่วนหลายพยาธิของแม่ตู้มีแต่มันเป็นปวดจังซี่นะแล้วก็ว่า
อ
อืม
แม่ตู้นี่ค้ำผ้าคาแบกบ่อยากรอด
ืม
อืม
เพิ่นบ่อยากรอดแล้วจังซั่นได้ออกมาแล้วก็มีแต่ว่า เบิ่งน้องเบิ่งนุ่งนึ่งข้าวเป่าไฟเลยหาให้น้องให้นุ่งกินซักผ้าซักแพรให้น้องให้นุ่งนี่แม่นเราเป็นผู้คนซักเอง
อื ม
อืม
รับภาระน้องสามคนนั่นแม่นเรา
อืม
อืมอืม
หนึ่งเขาเทือกะขั้นแม่ตู่อยู่ดีไม่แห้งแม่ตู่กับหนึ่งซอย เทือขั้นเจ็บขั้นไข้แล้วก็แม่นมอบให้เพื่อนเป็นผู้หนึ่ง
โดย
เลย
เพราะว่าน้องสามคนเฮ็ดหยังบ่เป็นนี่มันยังน้อย
อืม
น้องบุญทวีไปหับไปส่งน้องบ่หรือเขาไปเอง
ลางเทื่อก็ให้เขาย่างไปเองบ่มีรถ
ประตูไกลเติบได้เนาะ
เพราะว่า โดยลางเทื่อผู้หนึ่งหันผู้เฮียนห้องปหาเทื่อขี่รถถีบ
อืมช่องคันเนาะ
ก็ บ่ขี่ผู้เดียวเพื่อนสอนบ่ได้
อื ม
ผู้น้องสองคนคันบ่มีรถนำส่งก็แม่นได้ขาดคือบางสองสามมื้อนี่ก็ขาด
อืม
เลย
ก็บ่ได้ไปเพราะว่าบ่มีรถส่งแล้ว
อืม
เพราะว่ารถประตูคันเดียวมันก็เพ่ๆห่างๆหันเดียวก็แป้งวังกี่นี่
โอ
แบ่ง
้
พวกเราสตูไปส่งน้อง
แต่ละเช้าแม่นประตูไปส่งแล้วก็ไปหับ
อืม
บัดรถเพ่แล้วก็แม่นบ่ได้ไป
อืม
โดย
อื
เขาย่างมา
ม
ย่างมา
ไกลบ่
ใกล้แล้วหลักแปด
หลักแปดหลักแปด
ไปเรียนอยู่โรงเรียนหลักแปด
โอ้ไกลเนาะ
โดย
ไกลเติบ
ใกล้แล้ว
อ๋อโต
พี่น้องขี่รถถีบไปก็บ่ได้บ่
บ่มีรถถีบ
บ่แล้ว
รถจักรห้าง
รถถีบบัด
รถถีบกับรถถีบคันเดียวก็อาศัยแต่ ผู้
ผู้
ห้องปหา
หานั้นเนาะผู้หานั้น
โดย
อ๋อ
แต่ว่าห้องปหาแล้วก็สอนบ่ได้เล็กน้อยสองคนนั่น
อืม
ก็ขี่ไล่แต่เราผู้เดียวสินะ
ยังน้อยอยู่ก็ต้องได้ไปส่งเนาะขี่รถถีบ
แม่น
โดย
ไปก็บ่ได้อันตรายเนาะ
แม่นแม่นรถไกลได้แถวหลักแปด
อืม
รถหลายรถหลาย
อันตรายนะเบิ่งเนาะ
น้องบุญทวีไปจากซอยแม่เฒ่า ดูแลน้อง
อืม
โดย
ต้องไปอยากเฮียนบ่ลูก หึ
บ่
เจ้าเฮียนบ่ได้บ่ตอนเจ้าเฮียนน่ะ
โรงเรียนบ่ได้เขา
เฮียนได้ที่เท่าไรตอนนั้น
นักได้ที่13และที่10นะ
ที่13ที่ 10
เออ ปานกลางปานกลางกับบ่
อืมปานกลางเนาะ
กลางเนาะ
ขี้เหร่
ก็โอเค
แต่ว่าก็คือจำเป็นเนาะมันเฮ็ดจั่งใดแบบว่าคันบ่ซอยแม่เฒ่าก็บ่มีคนหา
อืม
เงินค้ำ
แม่น
ข่อยตะกี้คืออะไรอยู่ม.3ออกไปทำงานซอยแม่ให้แม่ผัด อันเฮาไปเป็นเอื้อยกกนะตู่คำ
โดย
ไปหาเงินซอยแม่ให้อยากให้น้องเรียนหนังสือเนาะข่อยตะกี้
แม่นแม่น
ก็สิคือกับน้องบุญทวีนี่แหละ
แม่น
สามคนคือกันติ
แม่นแต่เซากึมผัดก็เฮียนเก่งอยู่พี่น้องเอ้ยบ่ได้อยากออกแต่ว่ามันจำเป็นคนเฮามันเขาจะโคชโออกน้องบุญทวีเนาะ
อืม แม่นจำเป็นคือแบบนี้เลยเนาะ
คนหายามเวลามันจำเป็นก็ต้อง
แม่นเข้าใจเนาะ
ตามสภาพแม่นแม่นแล้วหนึ่งมา
น้องบุญทวีกะจำเสาหลักเลยล่ะ
ครอบครัวขาดเคินเฮาสิมันยากเด้บ่ทำเว้ย
แม่น
มันสิไปคือคนอื่นคิดบ่ได้
โดย
ຍາກແລ້ວ ບໍ່ແມ່ນບໍ່ຍາກ ຈັ່ງວ່າກໍໄລ່ເພິ່ນນີ້ແລ້ວ ອອກມາຊ່ອຍນີ້ກໍຈັ່ງວ່າພໍໄຄແດ່
ພໍບັນເທົາແດ່ເນາະ.
ໂດຍ ເທື່ອໄປເອົາລົວເອົາປືນກໍພໍໄດ້ໃຫ້ເພິ່ນນີ້ໄປຊ່ອຍແກ່
ຊ່ອຍຊຸກຊ່ອຍຍຸຊ່ອຍດັນມາແດ່ເນາະ.
ແມ່ນ ກໍສອງຄົນກັບຜູ້ນີ້ແຫຼະ. ເພາະວ່າຄັນວັນເສົາວັນທິດຈັ່ງແມ່ນພວກສອງສາມຄົນຫັ້ນໄປຊ່ອຍ ນ້ອຍໆ ນ້ອຍໆຫັ້ນແຫຼະ.
ໂອເຄ ຊັ້ນເຮົາກໍຊິໃຫ້ເພິ່ນພິຈາລະນາເບິ່ງຄລິບນີ້ ເພິ່ນຊິຊ່ອຍຈັ່ງໃດອີ່ຫຍັງກະ
ໂດຍ
ແລ້ວແຕ່ບຸນເນາະ.
ໂດຍ
ໂດຍ ຈັ່ງໃດກໍຂໍຫັ້ນແຫຼະ ຜູ້ເພິ່ນຢາກຊ່ອຍກະ ເພິ່ນກໍຢາກຊ່ອຍເຕັມທີ່ ຫາກແຕ່ວ່າເຮັດຈັ່ງໃດມັນຄອບຄົວຂອງຜູ້ຂ້າມັນກະຂາດໆເຂີນໆ ແລ້ວກະອັນໜຶ່ງອັນສອງມາ ມັນກະບໍ່ມີໃຜເປັນຜູ້ໃຫຍ່ ມີແຕ່ສອງຄົນຜູ້ເຖົ້າໆນີ້ແຫຼະຫາກິນ. ຜູ້ເຖົ້າຜູ້ນັ້ນລາວກໍບໍ່ໄດ້ຢູ່ບໍ່ໄດ້ເຊົາຄືກັນ ອາໄສວ່າໃຫ້ນ້ອງບຸນທະວີນີ້ລາວອອກມາ ແລ້ວກໍພໍໄດ້ເບິ່ງນ້ອງເບິ່ງນຸ່ງລາວ. ໜຶ້ງເຂົ້າຊັກເຄື່ອງໃຫ້ນ້ອງແຕ່ລະເຊົ້າແຕ່ລະແລງ.
ເວົ້າບໍ່ເກັ່ງບໍ່ ຄືໄມ່ເປັນຖາມວ່າເວົ້າບໍ່ໄດ້ຍິນສຽງນີ້.
ຕັດໄມ້ຕັດຟືນຫັ້ນແຫຼະເນາະ. ຫາເງິນເຜົາຖ່ານນີ້ແຫຼະ.
ເປັນຄົນຈັ່ງຊີ້ ແມ່ນ ເບິ່ງຢູ່ໃນໃສກໍແມ່ນຈັ່ງຊີ້
ເປັນຄົນບໍ່ຄ່ອຍປາກ
ຄົນບໍ່ຄ່ອຍປາກຄ່ອຍເວົ້າ.
ໂດຍ
ໂດຍ.
ແຕ່ລາວກໍດີເກັ່ງໄດ໋ເນາະ.
ໂດຍ.
ຕັດໄມ້ ໂອ້ຍ ເມື່ອຍແທ້ໆ.
ພາໄປກິນເຂົ້າກິນນ້ຳເນາະ ຖາມຫຍັງກິນຫຍັງກໍໄດ້ນະ ສະບາຍໆ ເນາະ.
ໂດຍ ຜູ້ນ້ອງກໍຄືກັນ ກໍບໍ່ມັກປາກມັກເວົ້າ.
ຜູ້ນ້ອງຜູ້ຊາຍບໍ່ ຜູ້ຍິງ?
ແມ່ນ ຜູ້ຊາຍ ຜູ້ຊາຍຫັ້ນ ພໍດີມີສາມຄົນທັງເພື່ອນນີ້ ສີ່ລະຜູ້ຍິງ ຜູ້ຫຼ້ານັ້ນ.
ລູກນ້ອງຫຼ້ານະເປັນຜູ້ຍິງ.
ໂດຍ ນ້ອງຫຼ້ານະເປັນຜູ້ຍິງ.
ໂດຍ
ແມ່ເຂົາຢູ່ເມືອງໄທພຸ້ນ.
ໂອ້
ແມ່ກໍບໍ່ສົ່ງເງິນສົ່ງຄຳໃຫ້ບໍ່?
ບໍ່ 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 ບໍ່.
ເພິ່ນປະເລີຍບໍ່ ຫຼືວ່າໃດໆນີ້?
ປະເລີຍ.
ຄືບໍ່ສົ່ງມາໃຫ້ລູກໃຫ້ເຕົ້າແດ່ ຖາມແດ່ເປັນຫຍັງ?
ຂອງຈັກແລ້ວເພິ່ນ ເຮົາກໍບໍ່ຮູ້ນຳເພິ່ນຄືກັນ.
ເພິ່ນມີຄອບຄົວໃໝ່ໄປຈັກເນາະ.
ເພິ່ນມີແລ້ວ.
ແບບລູກໃພ້ຂອງແມ່ເຖົ້າແມ່ຕູ້ນີ້ເດ້.
ລູກໃພ້ບໍ່?
ລູກໃພ້.
ແລ້ວ ໂອ້ ແລ້ວເລີຍນະ ບໍ່ແມ່ນລູກສາວ ບໍ່ແມ່ນລູກແມ່ຕູ້ໃດ.
ໂດຍ ແລ້ວ
ແລ້ວພໍ່ເພິ່ນເດ້ຊະ?
ພໍ່ເພິ່ນກໍໄປຫາເຮັດການເຮັດງານແຖວຫຼັກ 4 ຫຼັກ 5 ເທື່ອເພິ່ນກໍອອກມາຫາລູກເພິ່ນ ເທື່ອເພິ່ນກໍນອນຢູ່ເຮືອນໝູ່ເຮືອນຄູ່ເພິ່ນຢູ່ພຸ້ນແຫຼະ.
ບໍ່ໄດ້ເງິນນະຊະ?
ບໍ່ມີໃຜໃຫ້ຈັກຄົນດອກ.
ຄືບໍ່ມາແບບວ່າມາຊ່ອຍເຈົ້າເຮັດວຽກນີ້ ແລ້ວກໍໃຫ້ນ້ອງບຸນທະວີໄດ້ຮຽນຕໍ່ຫັ້ນນະ?
ບໍ່ ບໍ່ມີ ເຂົາບໍ່ໄດ້ຊ່ອຍ.
ບໍ່ມາເນາະ.
ບໍ່ ບໍ່ມາ.
ມີແຕ່ປະຫຼານ.
ຜູ້ຂ້າບໍ່ໄດ້ຫາເວົ້າໂຕນີ້ ຜູ້ຂ້າເວົ້າຄວາມຈິງ. ລູກສີ່ຄົນນີ້ຜູ້ຂ້າລ້ຽງໃນຫົວອົກຜູ້ຂ້າເອງເບິດ. ລ້ຽງມາແຕ່ຍັງເລັກຍັງນ້ອຍ.
ລ້ຽງລູກລ້ຽງຫຼານເນາະ.
ໂດຍ. ລ້ຽງມາແຕ່ນ້ອຍ.
ກໍຄືວ່າລ້ຽງໄດ້ໃຊ້ໄດ້ເບິ່ງກໍຄືຫຼານເນາະ. ໂດຍ ລູກນີ້ ຜູ້ລູກຂອງວ່າໃນທ້ອງນີ້ບໍ່ເບິ່ງເລີຍ.
ແຕ່ແມ່ເຂົາລົງເຮືອນໄປ ແມ່ເຂົາຍັງບໍ່ເຄີຍໄດ້ສັ່ງລູກສັ່ງເຕົ້າ ຖາມຕິ.
ບໍ່ ນ້ອງບຸນທະວີເພິ່ນບໍ່ໄດ້ສັ່ງເຈົ້າບໍ່?
ບໍ່.
ເພິ່ນໄປຈາກເຈົ້າ ເພິ່ນກະ ເຈົ້າເຫັນຢູ່ບໍ່ແມ່ເຈົ້າ?
ເຫັນນະ.
ຮະ?
ຈະໄປຍາມໃດ?
ບໍ່ເຫັນ.
ລັກໄປ.
ໂດຍ.
ລັກໄປໜີປະລູກເນາະ.
ລັກໄປໜີປະລູກໜີປະຜົວ.
ເພິ່ນໜີແຕ່ອາຍຸຈັກປີແລ້ວນ້ອງບຸນທະວີ?
ຫ້ວຍ 3 4 5 ປີແລ້ວ ໄດ້ໄປ.
ໂອ້ 3 4 5 ປີ.
ແຕ່ນ້ອງບຸນທະວີປະມານ 8 ປີບໍ່?
ປະມານນັ້ນແຫຼະ.
ເຈົ້າຈື່ໄດ້ຢູ່ບໍ່?
ຈຳບໍ່ໄດ້.
มันอยากลางๆ เลยเนาะ ลางๆ มัวๆ แหละ เฮากะจำเป็นสิ่งดีๆ ให้แหละ บ่ต้องคิดหลายหรอกเนาะ คือสิเพิ่นบ่กลับมาได้แหละ
เพิ่นอาจจะมีเหตุผลของเพิ่น เฮาบ่ฮู้เนาะ
แม่น
เนาะ บ่คำเนาะ
โดย
โอเค บ่รบกวนส่ำนี้แหละเนาะ แม่เฒ่าเนาะเดี๋ยวคันมีแจ้งคดีแล้วก็สิมาแจ้งใหม่เด้อ
โดย พิจารณาใหม่เนาะ สบายดี
สบายดี สบายดี
อยู่ดีมีแฮง
ใจหลายๆ
โอเค
เป็นกำลังใจให้คือเก่า
คือเก่า
ก็ได้ยินคนละสิ่ง
แม่น บางมีเวลาว่างๆ ก็มาเล่นมาเยี่ยมอยู่
น้องบุญทวีเด็กกตัญญูที่ได้ซอยแม่เฒ่า
เฮาก็ บ่ได้ค่อยว่างเนาะ มื้อนี้ก็มามีผู้ใหญ่เพิ่นให้มา มาถามความรู้สึกน้องเพิ่นนี่แหละว่าสิเฮียนต่อบ่หรือจั่งใดเนาะ แต่ก็เฮาก็ฮู้แล้วพี่น้อง น้องเพิ่นก็ได้ออกมาแล้วเนาะ 2 ปีแล้วเนาะแม่ตู้ 2 ปีแล้วเนาะ เพิ่นก็ตัดสินใจเนาะ สิอยู่ภายนอกเบิ่งครอบครัว เบิ่งแม่ตู้ เบิ่งน้อง ส่งน้องเฮียนก็พอ เพราะว่าเพิ่นก็ฮอด ม.1 ก็แม่น ก็คือสิประมาณนั้นเนาะแม่ตู้เนาะ โอเค พี่น้องเอ้ย ตู้คำก็ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC หมู่เพื่อนเบิดทุกผู้ทุกคน ที่เข้ามารับชมคลิปของตู้คำแต่ต้นจนจบเนาะ แล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาตู้คำไป ก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆ พี่น้องเอ้ย ตู้คำก็คือสิได้ขอตัวอำลาพาจากจบเนาะ ตู้คำคือสิได้กล่าวคำว่าสำบายดี สำบายดีพี่น้อง